สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมดก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำกันที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรม เก็บคอ งอเข่า แล้วก็ทรงตัวท่าแมวน้ำค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกาย ด้วยท่ายืดเหยียดร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกท่ายืดเหยียดร่างกายกันก่อนค่ะ วันนี้ครูมดใช้หนึ่งท่าสบายๆค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆนั่งงอขาแบบนี้นะคะอ่าชันเข่าขึ้นแบบนี้ แล้วก็ให้หน้าอกนะคะ ชิดกับหัวเข่าค่ะ ใช้มือทั้งสองข้างของเด็กกอดที่เข่าไว้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆค่ะก้มลงไปนะคะ แบบนี้ นะคะเด็กๆ เด็กๆนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสามเซตค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกท่าเก็บคองอเข่ากันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆนั่งแบบนี้นะคะ เหมือนที่เราทำท่ายืดเหยียดเลยนะคะเด็กๆ งอเข่าเข้ามา คางชิดอกนะคะเด็กๆ ดูนะคะ ทำแบบนี้นะคะเด็กๆ ทำให้ตัวของเด็กๆเล็กที่สุดนะคะ ดูนะ อ่า ทีนี้วิธีการฝึกนะคะเด็กๆ มดจะให้เด็กๆทิ้งตัวลงไป ด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาโดยที่ไม่ให้มือหลุดนะคะ มือของเด็กๆก็กอดไว้ที่เข่าแบบนี้นะคะเด็กๆ ดูนะคะ คุณมดจะทำให้ดูนะ อ่า ได้ที่แล้วนะคะเด็กๆ ดูนะคะ อ่า ทิ้งตัวลงไป หนึ่ง สอง สาม ชึบ แล้วก็ลุกขึ้นมาแบบนี้ค่ะเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกท่าแมวน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมนะ ว่าแมวน้ำเนี่ยมันเดินยังไง มันเป็นยังไงนะ มันเดินอุ้ยอ้ายหน่อยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าถ้าเตรียมนะคะเด็กๆนั่งโดยใช้เข่านะคะ นี่เอาเข่ายึดไว้ที่พื้นแบบนี้นะคะ เวลาเด็กๆทำเด็กๆทำที่พื้นนิ่มๆนะคะ นั่งแบบนี้นะคะเด็กๆยืดตัวขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้เข่าเดินแทนเท้าของเรานั่นเองค่ะเด็กๆอ่าถ้าพร้อมแล้วเด็กๆดูตัวอย่างที่ครูมดนะคะ อ่าแมวน้ำทั้งหมดพร้อมค่ะ ดูนะคะ เหยียบแบบนี้ค่ะ แมวน้ำมันจะอุ้ยอ้ายหน่อยนะคะเด็กๆอ่าไปทางด้านนี้บ้างค่ะ ชึบ แบบนี้ค่ะเด็กๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมฝึกทำบ่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเด็กๆสามารถทำกิจกรรมของครูมดได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูมดต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ในการทำกิจกรรมของครูมดค่ะครูมดขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักที่ส่งมาให้ดูค่ะสำหรับวันนี้ครูมดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ